สวัสดีค่ะมุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะแม้ทั้ง3เฮียนะคะพี่ชาย3หนุ่ม3มุมอย่างเฮียบอยปกรณ์เฮียหน่องธนาแล้วก็เฮียพัฒเนี่ยจะมีการชอบแกล้งน้องสาวคนเล็กของบ้านฉัตรบริรักษ์นะคะนั่นก็คือน้องวันใหม่ค่ะอยู่บ่อยๆเลยแกล้งประจำนะคะแต่พอถึงเทศกาลวันสำคัญทีไรเนี่ยเฮียเองก็มักจะมีของขวัญมามอบให้เสมอเลยนะคะล่าสุดเฮียใหญ่ของบ้านค่ะอย่างเฮียบอยนี่แหละก็ให้อั่งเปาเป็นของขวัญวันตรุษจีนนะคะทำเอาน้องเล็กของบ้านเนี่ยก็ยิ้มแก้มปริเลยค่ะด้วยความดีใจนะคะโดยเฮียบอยเนี่ยเป็นการโพสต์คลิปวิดีโอแล้วกันค่ะเผยให้เห็นว่าน้องเนี่ยกำลังเดินถือซองแต๊ะเอียอยู่เลยนะคะแล้วก็มอบให้น้องวันใหม่ที่กำลังออกกำลังกายค่ะคุณผู้ชมคะเฮียบอยเนี่ยเดินไปเอายื่นให้น้องวันใหม่และน้องก็กำลังออกกำลังกายอยู่บนลู่วิ่งนะคะคลิปนี้ค่ะถูกโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณบอยปกรณ์นะคะพร้อมกับมีการระบุข้อความแคปชั่นค่ะบอกว่าแตะเอียซ้อนเล็กบวกกับการติดสินบนให้ออกกำลังลดความอ้วนทุกๆวัน #MyWM แล้วก็ #เฮงเฮงนะตัวเล็กของเฮียโดยในคลิปค่ะคุณบอยนะคะบอกว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยให้น้องวันใหม่เอาเก็บไว้นะเป็นเงินขวัญถุงห้ามใช้แล้วก็เก็บไว้เป็นกำลังใจในการลดน้ำหนักซึ่งน้องวันใหม่ค่ะก็ได้มีการเปิดออกดูนะคะพร้อมกับขอบคุณเฮียบอยแล้วก็กล่าวสวัสดีปีใหม่เฮียสุดที่รักเป็นภาษาจีนค่ะบอกว่าซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮวดไช้นะคะลองไปชมคลิปน่ารักน่ารักนี้ด้วยกันค่ะ
ไม่
ขอบคุณครับ
เป็นเจยุอี
ได้2,000เลยเหรอ
เก็บไว้ไม่ได้ให้ไว้ใช้ให้เก็บไว้เป็นแบบว่าเก็บเงินเฮงๆโอเค
โอเค ขอบคุณครับ
จะได้เป็นกำลังใจในการเดินลดความอ้วน
เก็บไว้
เจยุอีเห็นบอกยัง
ดีเจยูอีกมีห้าใช้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเลยนะคะแฟนๆก็จะมีการเข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของครอบครัวนี้ค่ะทีนี้ค่ะ หลายคนก็ชมนะคะบอกว่าจริงๆแล้วพอเห็นคลิปเนี่ยนึกว่าน้องวันใหม่เนี่ยจะตอบว่าให้แค่ 2,000 เองเหรอแต่นี่น้องบอกว่าให้ตั้ง 2,000 เลยเหรอแปลว่าบ้านนี้เนี่ยจะต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงน้องมาดีมากๆไม่สปอยแน่นอนขนาดมีเงินเยอะแยะขนาดนี้ยังบอกว่าโหให้ตั้ง 2,000 ฟังแล้วดีใจจังบ้างก็บอกนะคะบอกว่าเฮียบอยเนี่ยน่ารักจังเลยห่วงใยน้องให้น้องออกกำลังกายโอ้ยวันใหม่ทำไมโชคดีจังเลยคะมีพี่ชายแบบนี้หลายๆคนก็บอกอีกนะคะบอกว่าเฮียบอยเนี่ยน่ารักมากๆจริงๆค่ะเดี๋ยววันใหม่ผอมสวยเนี่ยเฮียก็จะให้กินเยอะๆแล้วนะคะออกกำลังกายไปก่อนบางคนก็บอกอีกค่ะบอกว่าน้องน่ารักจังเลยค่ะน้องเล็กของบ้านยิ้มหวานสวยเลยนะคะได้อั่งเปาจากเฮียเฮียน่ารักมากๆน้องวันใหม่เป็นเด็กดีนะคะลูกหลายคนก็เข้ามาชื่นชมในความน่ารักของครอบครัวนี้ด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม